สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปกันต่อไปกันต่อกับเซียนหลิม วันนี้เซียนหลิมนำเสนออีกหนึ่งสูตรด้วยท่านผู้ชมก่อนหวยออก ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วท่านผู้ชม เซียนหลิมจำเป็นต้องนำเสนอ สูตรนี้สูตรเด็ด สูตรเดินดีอยู่แต่ก็มีสะดุดด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูสาเหตุทำไมเซียนหลิมถึงนำมา วิธีคิดง่ายๆท่านผู้ชม วิธีคิด วิธีคิดก็คือ หน่วยบน คูณด้วยสอง เนี่ย หน่วยบนคูณสอง หรือมาหรือหน่วยบนบวกกันสองครั้ง เด้อท่านผู้ชมเด้อ มาดู งวดนี้ก่อนละกัน เริ่มที่งวดนี้งวดงวดนี้หลุดเด้อท่านผู้ชมหลุด หลุดไม่เข้า เนี่ย ถ้าคำนวณ ก็จะได้สองคูณสองก็ได้สี่ สี่และบวกไปอีก สองครั้งก็คือเดินหน้าไปอีกสองครั้งก็คือห้า หก ได้สี่นิดนึงนิดนึง ก็จะได้เท่ากับ เท่ากับ x เด้อท่านผู้ชม x บวกหนึ่งบวกหนึ่งเด้อ ลืมไปนิดนึงท่านผู้ชม แล้วก็มาดู ได้สี่ห้าหกมาดู งวดถัดมาหวยออกไม่มีก็คือหลุด หลุดเด้อท่านผู้ชมหลุด งวดนี้หลุด มาดูงวดถัดมา เหมือนเดิม หน่วยคูณสอง ก็จะได้แปดคูณสอง เท่ากับสิบหกก็จะได้ หก เจ็ด แปด ก็มาดูงวดถัดมาด้วยท่านผู้ชม ก็มา สี่หก ก็เข้าอยู่ที่ หน่วยล่าง งวดถัดมาท่านผู้ชม เหมือนเดิมสอง สองเป็นสี่ ก็จะได้เท่ากับสี่ ห้า หก ก็มาดูงวดถัดมา ก็จะไปอยู่ที่ล่าง เหมือนเดิมมาสองตัวเลย ไม่ออกหกหก งวดถัดมาหลักหน่วยก็คือสองคำนวณก็จะได้สี่ห้าหกเหมือนเดิมเด้อท่านผู้ชมไปเร็วนิดหนึ่ง สี่ห้าหกก็มาดูงวดถัดมา งวดถัดมา บนก็เข้าสองตัวเลย มาสองตัวเลยสี่กับหก ข้างล่างก็มาเบิ้ลเบิ้ลอย่างนี้ก็สองตัวไปสิครับเนี่ยเห็นไหม งวดถัดมา เลขท้ายคือหก หก สอง สิบสองก็จะได้สิบสองก็คือสอง สามแล้วก็สี่ ก็มาดูที่งวดถัดมา งวดถัดมาก็ยังจะออกอยู่ที่หกสามได้หกสามล่างเด้อท่านผู้ชมสังเกตได้ท่านผู้ชม ล่างล่างไล่มาเลยเด้อนี่ งวดถัดมางวดถัดมาหนึ่งคูณสองได้เท่ากับสองก็จะได้สอง สามแล้วก็สี่ ก็มาดู ก็มาที่สี่ หน่วยล่าง มาล่างแล้ว ล่างยาวเลยงวดถัดมาท่านผู้ชม งวดถัดมา หลักหน่วยคือศูนย์ ศูนย์คูณสอง สองก็ได้ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วมาดูงวดถัดมาเด้อท่านผู้ชม หวยที่ออก ก็อยู่ที่ เก้าหนึ่ง มาล่างแล้ว มาล่างยาวเลยท่านผู้ชม งวดถัดมาเจ็ดสองสิบสี่ได้สี่ ห้า หก ก็มาดู ก็มาเข้าทั้งบนทั้งล่าง ท่านผู้ชมดู ห้า ห้าบนห้าล่าง งวดถัดมา เลขท้ายบนก็ออกเจ็ดเหมือนเดิมเจ็ดก็ได้ตัวเดิมเจ็ดสองสิบสี่ห้า แล้วก็หก ก็มาดู ก็จะ ตรงไปที่บนสี่สี่ งวดถัดมาท่านผู้ชม หน่วยคือสี่ สี่สองเป็นแปดก็จะได้แปด เก้า ศูนย์ มาดูงวดถัดมา หวยออกบนเจ็ดเก้าข้างล่างหกหนึ่ง ก็เข้าไปที่ บน ตอนนี้สลับมาบนนะเด้อท่านผู้ชมเห็นไหม มาฝั่งบนแล้ว แล้วงวดถัดมาเก้าสองได้สิบแปดก็คือแปดเก้าศูนย์ ก็มาดู ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์เก้า มาสองตัว มาสองตัว งวดถัดมาท่านผู้ชมต้องบอกก่อนเรื่องงวดนี้มันหลุดเด้อท่านผู้ชมเลย งวดนี้หลุด สามสองเป็นหก เจ็ด แปด งวดที่แล้วคือหลุด หลุดเด้อท่านผู้ชมหลุด หลุด แล้วทำไมนำมาคำนวณท่านผู้ชม อ่ะขออนุญาต ข้ามมาอีกแล้วกันเด้องวดปัจจุบัน เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนำมาคำนวณ งวดปัจจุบันก็ ออกไปที่ท้ายคือห้า ห้าสองเป็นสิบก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง งวดปัจจุบันงวดปัจจุบัน วันที่หนึ่งศูนย์สามหกเจ็ดคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองด้วยท่านผู้ชม ตามเตี้ยเลี่ยดินมากเลย <laughs> ศูนย์หนึ่งสอง งวดที่แล้วหลุดงวดที่แล้วหลุดแล้วนำมาคำนวณทำไม มันมีเหตุผลท่านผู้ชมดูเด้อ จากสถิติ ถ้าหลุดแล้วมันมักเข้า เดี๋ยวทีนี้จะไล่ให้ดูเด้อ เนี่ย เริ่มจากงวดวันที่สองเดือนห้าหกหกเนี่ย เริ่มจากงวดที่มันหลุดก่อนแล้วกันเนี่ย สองสองเป็นสี่ก็จะได้สี่ห้าหก หวยที่ออกไม่มีคือหลุดงวดนี้หลุดเนี่ยหลุด เรามาดูพอมันสะดุดปุ๊บ แล้วงวดถัดมา ท้ายก็ออกสองเหมือนกันก็จะได้เลขตัวเดิมสี่ ห้า หก มาดูงวดถัดมาท่านผู้ชมเห็นไหม งวดถัดมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อนี่เห็นบ่ ห้ามาบนนี่ นี่ หกมาล่าง เนี่ยถ้าหลุดปุ๊บ มันจะมาลักษณะอย่างนี้เซียนหลิมเลยนำเสนอ เนี่ยเราก็มาดูงวดถัดไป ได้เลขท้ายคือศูนย์ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ก็จะได้ศูนย์หนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่งสองโอ้โหเซียนหลิมข้ามไปงวดหนึ่งไม่เป็นไรท่านผู้ชม เซียนหลิมข้ามไปงวดหนึ่งก็เป็นงวดนี้แล้วกันเนี่ยเห็นไหม ศูนย์หนึ่งสองก็จะไม่ได้ที่หนึ่งล่าง ส่วนงวดนี้ก็คือเลขท้ายได้ห้า ห้าสองเป็นสิบก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่งสองก็มาดูก็ยังไปที่ล่างอยู่เด้อผู้ชม เห็นปะ ส่วนมากจะมาที่ล่างบนจะมาประปรายท่านผู้ชมดูดิ ดูเด้อสถิติ เซียนหลิมขอแนะนำถ้ามาก็มาล่างเด้อเห็นไหม ดูจากสถิติแล้ว เนี่ย ไล่ย้อนมาเนี่ย ล่างเป็นแถบ มีจะหลอยไปบนก็น้อยอยู่ หลังจากหลุดสถิติหลังจากหลุดเห็นไหม พอหลุดงวดนี้ปุ๊บ ก็มาทั้งบนทั้งล่าง ไม่แน่งวดนี้อาจจะมาท่านผู้ชม ย้ำอีกครั้ง เป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้เซียนหลิมด้วยกันเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซียนหลิมเน่เป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ